สวัสดีครับนายพลคนบึงกาฬครับผม วันนี้ได้มีโอกาส ได้ มาเบิง มาติดตามสวนพ่อไทยครับผมมาฟื้นต้น มากับน้องแหนมเนือง เมืองบึงกาฬครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม เมื่อนี้ก็ สิบห้ามือแล้ว สิบห้าเกือบยี่สิบมือแล้วที่อันตั้งแต่เขามามือแรกเนาะ
ครับ
แต่เขามามือแรกสวนของไอของคุณตาเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้ก็ หลังจากที่ฟื้นต้นได้ กำลังงาม ยอดกำลังออก
ครับ
หลังจากที่บ่มียอด
แล้วแล้วอันตอนรอบแรกมันเป็นไงครับรอบแรก
โหรอบแรกนี่ เบิ่งบ่ได้เลยยอดนี่บ่มีเลย ยอดนี่บ่มีเลยก็เนื่องเนื่องเนื่องจากนี่ตานี่
อืม
ยังบ่รู้วิธีการดูแลรักษาเนาะ
ครับ
ปลูกมาโดนแล้วเด้สวนนี่
ครับผม
สวนนี่พศหกศูนย์
หกศูนย์ปีนี้หกห้าห้าปี
หกห้าห้าปี ห้าปีแล้วก็ซ้อมมาเรื่อยพี่ซ้อมมาเรื่อยตายไปเรื่อยซ้อมมาเรื่อยนะครับ
อืม ครับผม
ก็ปีแรกนี่ที่ที่ซื้อมานี่ต้นละสองพัน
ครับ
ปีแรกต้นละสองพันที่ซื้อนี่ร้อยยี่สิบห้าต้น
ครับ
ตายเบิด
โอ
ตายเบิด
้
ปีที่สองลงอีกรอบหนึ่งเอามาลงซ่อมหลุมเก่า
ครับผม
ต้นละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ก็ตายอีก
ป๊าด ต้นใหญ่เลยบ่ครับที่อันนั้น
ต้นใหญ่ครับ แม่นมันมันมันเป็นต้นขนาดใหญ่พี่ต้นที่แบบใส่ลงเข่งลงหยังอะครับ
ครับ
ใส่สูงท่วมหัวจังซี่
ครับผม
เอามาลงเพราะว่าแนวคิดของคุณตานี่ ผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
คิดว่าเอาต้นใหญ่มาปลูกมันจะได้กินผลเร็วแต่ซึ่งซึ่งถามว่ามันปลูกได้บ่ต้นใหญ่ปลูกได้ครับปลูกได้คือกัน
ครับ
เพียงแต่ว่า เรื่องการดูแลรักษานี่ก็ มันก็ยากแน่สำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่นี่ผมก็อยากให้เป็นต้นน้อยๆต้นน้อยๆนี่มาปลูก
ครับผม อ่า
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นซุ้มต้นน้อยนะพี่
ครับ
นี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นซุ้มต้นน้อยนะ
คือซุ่มพันหนึ่งสองพันนั่นเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยเบิดแล้วแม่นครับเหลือซุ้มน้อย
ครับ อืม
เหลือซุ้มน้อยที่ย่างอยู่นี่ก็ ปุ๋ยทางใบตาเอามาฉีดนี่ตามที่เขาไปเบิ่ง อยู่ในไอ้โรงปุ๋ยตาเนาะ
ครับ
มันเป็นปุ๋ยที่ที่ บ่เหมาะกับทุเรียนน้อยพี่
ครับผม
เป็นปุ๋ยที่เหมาะกับทุเรียนใหญ่
อืม
เนี่ยเป็นพวกปุ๋ยสะสมอาหารปุ๋ยหยังนี่
ครับ
เวลาเรามาฉีดใส่กับทุเรียนหน่อยเสร็จแล้วนี่มันมีปัญหายอดมันจะบ่ค่อยบ่ค่อยเดิน
ครับ
แม่นแหละกะปลูกก็ลึกเกินไปพร้อม แม่เขาก็เลยได้มาแก้ไขตรงนี้ก็คือปรับหน้าดินใหม่
อืม ครับผม
ปรับหน้าดินใหม่ต้นใดมันลึกนี่เขากวาดหน้าดินออก
ครับ
แม่นครับกวาดหน้าดินออกแล้วก็มาเริ่มใส่ปุ๋ย
อืม
ล่อระบบรากตัวนี้ก็จะเป็นหกสามสาม
ครับเอาปุ๋ยยังครับนี่ หกสามสามอินทรีย์เคมี
หกสามสามอินทรีย์เคมีแมนครับ
ครับอ๋อ
ตัวนี้หกสามสามอินทรีย์เคมีเอามา ล่อระบบรากดีนะครับปุ๋ยตัวนี้เพราะว่ามันมัน มันมีอ่าอินทรีย์น้ำมีเคมีน้ำ
ครับ ครับ
แมนครับตัวนี้
อืม
ก็ใส่ไป สิบกว่ามือนะพี่ประมาณประมาณเกือบยี่สิบนี่แหละ
ครับ
เพิ่งหยอดออกมา แต่ว่าก็มีการฉีดทั้งใบเสริมน้ำ
อืม ครับผม
เป็นถาดรองเสริม
ครับ
ทั้งใบเสริมน้ำเป็นถาดรองเสริมกับประมาณว่าเฮาใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวมันก็จะฟื้นมันก็หลายๆอย่างร่วมกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ทั้งปุ๋ยทั้งเห็ดโค่นไม้มีการเสริมทางใบ มันก็หลายอย่างที่บ่แม่นว่าเขาจะฟื้นต้นอยู่ดีเฮาเอาปุ๋ยไปหว่าน
อืม
มันก็บ่ตอบโจทย์
ครับ
ต้องมาประเมินต้นก่อนแหละว่ามันเอาง่ายๆว่ามาประเมินต้นก่อนว่ามันเป็นปัญหาอีหยัง
ครับผม
เป็นปัญหาอีหยังซึ่งสวนนี่ประเมินเสร็จแล้วหนึ่งปลูกลึกเกินไปสองปุ๋ยทั้งใบฉีดบ่ตรง
ครับ
บ่ตรงอ่าสูตร
ครับผม
เฮาก็มาแก้ไขนะอ่าตรงนั้นออกไปนะครับ
ครับ
จะได้ผลมากก็โอเคครับยอดก็เริ่มมากไปเอาย่างเรียนเบิ่ง
ก็คือต้องปรับปรุงใหม่ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
แมนทั้งไม้ไม้เบิดเลยพี่ไม้เบิดเลย
อืม
เพราะว่ามันมันเสียเสียแต่เริ่มต้นนะครับส่งพุ่มส่งหยังก็บ่ได้กิ่งก็บ่ได้
ครับ ครับ
ก็มาแต่งกิ่งแต่งหยังใหม่พร้อมพี่แต่งกิ่งใหม่แต่งกิ่งออกใหม่
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วแหละ
กำลังแตก
แม่นจากใบเหลืองๆก็
โอ้ ยอดงาม
เริ่มเขียวเริ่มมียอดเริ่มมีหยังมา
ครับผม โอ้ ถือว่าดูแลได้ดีเดะนี่
ระบบน้ำแท่งน้ำพร้อมบาดาลสองแท่งเออบาดาลสองตัว
ครับ ครับผม
นะครับบาดาลสองตัวระบบน้ำก็ถือว่าเพียงพอเพราะว่าไฟฟ้ามาถึง
ครับเทิง
ไฟฟ้ามาถึง
เทิงไฟฟ้าเทิงโซลาร์เซลล์เลยแม่นบ่ครับ
แมนครับทั้งสองแบบทั้ง
อ๋อ
ไฟฟ้าน้ำทั้งโซลาร์เซลล์น้ำนะครับ
ครับผม
ตัวนี้มาถึงแล้วก็บ่ได้ห่วงเรื่องระบบน้ำ
ครับผม
การวางท่อนงท่อน้ำนี่ก็โอเคครับ
ครับ
บ่ได้มีหยังต้องแก้ไข เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเอออีกอีกอันนึงพี่
ครับผมว่า
หัวน้ำหัวน้ำเมื่อก็เมื่อก่อน
อ้าวหัวมันไปไสล่ะครับ หัวมัน
สั่งให้เปลี่ยนเมื่อก่อนนี่เป็นแบบนี้
อ๋อ
เอาสายยางมาซุบเขานี่
ครับ
เอาไปจีลงโคน
จี้ลงโคนเลย
แมน
หรือ หรือ อั่น แบบหมายความว่าไอ้รถ รถแต่โคนอย่างเดียว
แมนไปที่นี่ก็เลยที่
อ๋อ
ถอดออกไหม
ครับผม
ตัดตามลง
ครับ
ตัดประมาณนี้เอาหัวสปริงเกอร์มาใส่แทน
ครับ ครับผม
หัวเดียวกับพ่อแหละแค่นี้หัวเดียวพอแล้ว
อา ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่ก็เลยยังบ่ได้บ่ได้เลี้ยงบันไดให้เลี้ยงระบบน้ำ
ครับ ครับเป็นการดี เป็นการดี
แมนเป็นการดี
ลดต้นทุน
ครับ
ให้เทวดาเลี้ยง
แมนช่วงช่วงนี้ก็เทวดาเลี้ยงอ๋อสุดผมนี่ครับปานไปเที่ยวได้พี่
ครับ แม่นบ่
ไปยังไปน้อย
อันอัน ชุดนี้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนนี่เข้าบ้านไป
โอ้ยบอกไป
<laughs>
เอาแล้ว
เข้าแล้วติ เข้าไปรายงานตัวแล้วว่าซั่นน่ะ
แมนครับ
<laughs> เนี่ยครับน้ำบาดาลบ่อหกนิ้วครับผม
เนี่ย มึงหยอดเอามึงหยอดออกมาใหม่เห็นบ่ แต่ว่ายังไม่ได้ฉีดยาแมลง
ครับ หมดไตเต็มเลย
ยังไม่ได้ฉีดยาแมลงครับ ยังไม่ได้ฉีดยาแมลงแต่ว่ายอดนี่โอ้สุดว่าออกมาสวยงามเลยพี่เบิ่งยอดได้ออกไหม
ครับ อันนี้คือมันแตกใหม่แม่นบ่ครับเพิ่งเพิ่งแตกแม่นบ่ครับ
แตกไหมครับ นี่คือยอดเพิ่งแตกไหมเบิ่งก็รู้ว่าแตกออกมามัน
อ๋อ
บ่เกินสิบห้ามื้อที่จะได้ยอดแบบนี้
โอ้ ยอดขาวงามขนาด ยอดใหญ่ขนาดเลย
ต้นไม้มันมันสตันไหมพี่เข้าใจบ่คือมันอยากไงเต็มที่แล้ว
ครับ อยากใหญ่ แต่ว่าหั้น
มันถึงสตันแมนมันถึงสตันโดยการใส่ปุ๋ยทั้งใบนี่กดไว้
ใหญ่บ่ได้อ๋อ ใช้ผิด
แมน ซึ่ง ปุ๋ยแต่ละตัวนี่ที่เอามาใส่ก็คือปุ๋ยสูตรอ่าสะสมอาหาร
ครับ
ปุ๋ยสะสมอาหารหนาต่ำ
ครับ
กลางสูงหลังสูง
ครับผม
บางสูตรหนาต่ำกลางสูงหลังต่ำ
บ่แม่นเพิ่นสิให้มันออกแบบน้อยน้อยจั่งซี้บ่
โอ้ยซ้ำนี่ป่ะพี่
<laughs>
นี่แหละก็คือก็เอาทิมไปเลยปุ๋ยสูตรพวกนั้น
ครับผม
ทิมไปเลยลงแค่ทางดินหกสามสามแล้วก็ปุ๋ยถาดร่องถาดเสริมแล้วก็บวกกับเห็ดโคนใหม่
ครับ
เห็ดโคนใหม่เพราะว่ามันปลูกลึกเกินไปก็เลยโกยดินออก
ครับ
โกยดินออก โกยนาดินนี่ออกไป
ครับ
เพื่อให้รากมันขึ้นมารับอากาศได้
ครับผม
รากขึ้นมารับอากาศได้นี่ก็ถอดยอดและ
ครับ
ก็ถอดยอดแล้วอันที่จริงเขาเฮ็ดแค่นั้นมันก็ถอดยอดนะสวนนี่แต่ว่าเขาก็อยากให้มันงาม
อืม ครับผม
ก็เลยมีการเสริมปุ๋ยทั้งดินเสริมปุ๋ยทั้งใบเข้าไปซอย
ครับ
เบื้องผลออกมาเห็นบ่เบื้องใบ นี่
อืม
เห็นบ่
ชัด ๆ เลยเนาะ
แมนนี่นี่นี่ใบนี่ขนาดใบนอนเนี่ยนี่
ป๊าด คือใบใหญ่แท้วะ ครับ
นี่คือใบชุดใหม่นี่
ครับ ที่ ที่เริ่มแตกใหม่
แมนที่เหลื่อมที่เหลื่อมใหม่
หลังจากการมาดูแล เพลี้ย
โอ้เพียเพียเพีย
ครับ
ก็ธรรมดาครับธรรมดานี่เขาเขาไม่ได้ทำฉีดยาแมนครับ
ครับทันได้ฉีดทันได้ฉีด เพลี้ยแป้งครับผม
เพียแป้ง กัดอยู่ติด
โอ้หนอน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 
ติดสวนทุเรียน
อิหยังวะ บ้งแปม
แมนครับระวังเลย
อิหยัง
บ่ได้
ติดสวนทุเรียน
เพีย โอ้มันติดสวนยางโอ้ยบ่ผิด
<laughs>
สวนทุเรียนอยู่ใกล้สวนยางที่นี่ก็
ครับ
เรื่องของเพียเพียแป้งมาน้ำใบยางเท่าทองหลาย
คันมันติดจั่งซี้สิมีปัญหาบ่ครับกับไอ้พวกไฟทอปธอรากับราสีชมพูครับ
เอ่อถามมากับสวนยางกับไอ้ทุเรียนเฮามันบ่
ครับผม
ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่เฮาจัดการสวนเฮามากกว่า ติดบ่ติด
อ๋อ
สามารถลงได้หมด
อา ครับแม่นๆ
ทุเรียนนี่จะอยู่เดียวๆโดดๆถ้าเกิดบ่มีการจัดการบริหารที่ดีบ่มีการดูแลเอาใจใส่มันก็เป็นที่
ครับ
ล่านี่มีอยู่ทุกที่แหละ
ครับผม
ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดให้สภาพแวดล้อมเหมาะแก่การบูมของเชื้อรานี่เหมาะแก่การเจริญพันธุ์ของเชื้อรานี่จังใดก็มา
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอัตปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเลย
ครับผม
อัตปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนี่ รู้ๆอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อัดปุ๋ยหลายสภาพดินเป็นกรด
เป็นกรด
เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา
ครับผม
แมน ก็คือบ่สำคัญนะครับ มันจะมีอหยังอยู่ทั้งข้างกับยามันต่อให้สวนทั้งข้างนี่ล่าลงเต็มเลย แต่สวนเฮานี่เฮาจัดการดี
ครับ ให้มีการจัดการดูแลแม่นบ่ครับ
บริหารดี แม่นครับเฮาก็บ่ต้องไปย่านเรื่องพวกนั้นเลย
อืม โอ
เพราะว่าทุเรียนนี่เฮาดูแลรายต้น
้ ครับผม
เฮาบ่ได้ดูแลรายแปลงคือเฮาปลูกมันปลูกอ้อย
ครับ
เฮาดูแลรายต้นเฮาต้องย่างสำรวจ มีหลายต้นเท่าใดแฮ่งเมื่อย
ครับ
อีหลีเลยไอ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 นี่คือการการเฮ็ดทุเรียนแบบเอาใจใส่
อ้าว บ่แม่นหลายต้นแฮ่งดีบ่ครับ
โอ้ยดีอยู่พี่แต่ว่ามันก็เมื่อยแล้วเนาะ
โอ้
เพราะว่า
อนาคตเนาะ
ว่าง่ายๆซาบ้านเฮาหรือว่าส่วนมากคนที่ปลูกทุเรียนในภาคอีสานเนี่ย สวนยังบ่เป็นระบบ
ครับ
เครื่องจักรยังเข้ามาซอยบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
พี่ก็เห็นสวนใดที่สามารถเอาแอร์บัสเขาฉีดได้บ่
บ่มีครับ
หน่อย ถึงมีก็หน่อยอย่างมากก็ได้แค่ขนาดสายลากยังลำบาก
ครับ
เพราะว่าหยังในสวนเมืองแรงต้องปลูกพืชพี่เลี้ยงอย่างเช่นกล้วยเอ้ยหยังเอ้ยนั่นบ่
ครับ
มันก็ลำบากในการดูแลรักษา
อืม
ลากสายลากคนเดียวก็บ่ไป
ลากสายยางฉีดยา
แมนครับ นี่แหละคือการจัดการบริหารเนาะ
ครับ
เอาลืมใส่ปุ๋ยได้นี่ว่าตาคุย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้เบิ้ง
อืม
อ่ะให้เบิ้งปุ๋ยก่อนเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิถามอีกปุ๋ยอีหยัง
อินทรีย์เคมีหกสามสามครับผม
อินทรีย์เคมีหกสามสาม วิธีการใส่กะ เพราะว่าเราต้องการให้รากมันเดินทั่วเด้
ครับ
ตอนนี้พอเราเอาหนาดินเก่าออก ดินนี่อาจจะ
อันนี้เอาออกไปครับดินนี่
เอาออกไปแล้ว
ออกไปแล้วแม่นบ่
แม่นครับโกยขึ้นมาแล้วก็มีที่เห็นเห็นนี่ครับ
โอ้ อืม แสดงว่าแต่กี้มันเลิกสมควรอยู่แม่นบ่ครับเพิ่นปลูก
มัน
ปลูกเลิกแรงแม่นบ่
มันกับ พี่ละพี่ขึ้นมาถ่วมอยู่พี่ละ
อืม
แม่น
แล้วได้ถอนเบิ่งบ่ครับ ไอ้ที่มันบ่สมบูรณ์
ถอนครับ
เพิ่นได้ตัดได้ตัดรากขดบ่
หากเนา หากคดบ่ได้ตัดครับ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ต้นต้นต้นพันธุ์ที่เอามาปลูกนี่ บางต้นเนี่ยหากมันก็ขดอยู่ทางใน
ครับ
ผู้เฒ่าปลูกพี่คือดอกบ่บ่กล้าตัดย่านมันตาย
ครับ
แล้วก็ลงปลูกเลยแต่ถามว่ามันใหญ่บ่มันก็ใหญ่คือกันพี่ใหญ่คือกัน แต่ว่าต้นที่สมบูรณ์อีหลีมันก็จะใหญ่แหละ
ครับ
ต้นไหนที่มันมีปัญหาเรื่องระบบรากที่มันบ่สมบูรณ์ มันก็อาจจะนั่งแท่นอาจจะชะงัก
ครับผม
แม่นแต่ก็ใหญ่ได้
อืม ใหญ่ได้ก็สิช้าเนาะ
แม่นครับ ซึ่งวิธีการใส่ก็ต้นหนึ่งนี่เฮาต้องการเร่งเนาะเพราะว่าดินเฮานี่มันบ่มีอหย่างเลย
ครับ ครับผม
เฮาเฮ็ดใหม่
เอาจักกำมือครับต้นหนึ่ง
โอ้ต้นนี้ประมาณสามครับ
อืม
สามกับมือสามถึงสี่กับมือ
ก็ใส่บริเวณชายพุ่มเนาะ
แม่นครับประมาณนี้
ครับผม
ท่านผู้ชมอาจจะเบิ่งเห็นว่าผมใส่ไก่ใส่ติดแม่นบ่
ครับ
ใส่ไก่เป็นหยังเป็นหยังผมคือใส่ไก่แท้บางคนคือบอกให้ใส่ออกมาห่างๆ
ครับ
ซึ่งสวนนี้ผมประเมินแล้ว ระบบรากเขาบ่เก่งระบบรากนี่อยู่แค่ประมาณเนี่ยพี่
เพราะหยังครับ เพราะว่าหยัง
น้ำ
อ๋อ เพิ่นหดลงไอ้จุดเดียวอะ
ถูกต้องครับ
โอ
ให้น้ำจุดเดียวหากมันก็เลยกระจุกกันอยู่แถวเนี่ย
้ ครับผม
บาดที่นี่ถ้าเกิดเข้าไปใส่ปุ๋ยไก่เกินไปนะ
ครับ
หากก็จะบ่ได้กินเขาก็ต้องเอาไว้ใกล้ที่สุดจอปากเขามากที่สุดกับบ่ถึงว่าเชื่องว่าทางในเลย
อืม ครับครับ ก็คือเพิ่งเริ่มล่อเขาออกไปเรื่อยๆว่าเถอะ
แมนครับ
แต่ว่าเหลียวเห็นต้นก็สูงแล้วเดะ
เดี๋ยวให้
ชายภูมิน่าสิกว้างกว่านี้เนาะ
มันได้แต่ส่วนสูงเนี่ยพี่
ครับ เพราะมันชะลูด
แมนมันขึ้นเหมือนต้นสน
อ๋อ
ขึ้นเหมือนต้นสน เพราะว่าหากฝอยนี่บ่ค่อยโปซึ่งปกติแล้วดินทรายดินทรายอยู่ในหนาฝนพี่ต้องเห็นหากแดงเต็มเลย
ครับครับ
อันนี้บ่เห็นเลย
หากหากลอยแม่นบ่
แมนครับอันนี้บ่เห็นเลย
อืม แสดงว่ามันอยู่ลึกอีหลี
แมนครับ
อืม
เรียบร้อย
ครับผม
เบิ่งตัวนี้
อืม ตามจริงมันน่าสิภูมิชายทรงภูมิมันน่าสิเป็นจั่งซี้เดะ
อ่า ต้นเนี่ย
ต้นนี้ประมาณจักปีครับนี่
บ่ได้แต่ง ต้นนี้บ่ได้แต่งโคก ต้นนี้สิประมาณประมาณอาจจะประมาณสองปีสองสามปีได้ละ
อืม
เพราะว่าต้นนี้
ครับ
เป็นอ้ายเด้
นี่บ่
ต้นนี้ชุดที่สามต้นละสี่ร้อยห้าร้อยต้นเนี่ยเป็นอ้ายเด้
โอ้
ต้นนี้เป็นน้อง ต้นนี้เป็นน้อง
ครับ แล้วต้นพุ้นเด้บัดนี้
น้องกันปลูกคู่กัน ปลูกพร้อมกันสองต้นนี้
อ๋อ
แม่นครับรุ่นเดียวกันแต่ว่าต้นนี้เป็นอ้าย
ครับ
<laughs> เป็นอ้ายแต่ว่าขึ้นสูงอย่างเดียวกะ นั่นแหละเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ย
อันนี้เพิ่นรักษาหุ่นเพิ่นมั้งนี่เพิ่น
โอ้ยนี่
หุ่นหุ่นหุ่นนางแบบมั้งนี่
เขาฟิตเนสครับอย่าไปประกวดทุเรียน
ครับ อืม
ไอ้หุ่นดี
สูงยาวเขาดี <laughs>
ต้นนี้ใหญ่
ครับ
เบื้องแล้วรากฝอยออกมาได้ไกลเฮากับตีวงกว้างพี่เด็
ครับผม
เห็นปะ
โอ้ พี่ฮากเพิ่น
แน่
เอ้ามันก็ออกมาจากชายภูมิไกลอยู่เด้พี่พี่ดิ
แมนก็คือสภาพต้นมันงาม
นี่ดิ พี่
นั่นแหละครับนี่คือสภาพต้นมันงามพุ่มมันกลางหากมันออกมาไกลเห็นปะ
อืม
ถ้าต้นเมื่อกี้ที่เฮาผ่านมาก็คือ หากมันบ่ออกมาเลย
ครับ ของแม่นต้นนี้มันใหญ่กว่าหมู่เนาะ
แมนนี่แหละพี่นี่คือในการ ทำทุเรียนเนี่ยต้องประเมิน
ครับ
บ่แม่นว่าเฮาจะใส่ตามใจเฮาได้เฮาต้องเบิ่งทุเรียนเฮา
ครับผม
คือผมว่าแหละเบิ่งทุเรียนดูแลทุเรียนดูแลเป็นไร่ต้น
ครับ
ดูแลเป็นไร่ต้นบ่ต้องดูแลเป็นไร่สวน เอาใจใส่มันทุกต้นคิดซะว่าเป็นลูกเฮาทุกทุกต้นนะพี่
อืม
มันจะงามเลยมีหน่อยมีหลายก็ตาม
ฮ้วย ซั้นก็บ่เอาเมียแล้วครับ
โอ้ยบ่เอาพี่
เอาทุเรียนเป็นลูกโลด <laughs> อืม อั่นคนใส่ปุ๋ยนี่มีมีมีแฟนแล้วบ่ครับ
โอ้ยนอกเหนือจากงาน
เบ้ย
นี่แหละครับ
สุดยอดสุดยอด วัยรุ่นสร้างตัว
เอา
อาจารย์เนม สุดยอด
เต็มที่ บ่ได้ใส่หลายดอกพี่ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ สามต้นร่วมกัน
ครับ
สามต้นร่วมกันนี่เออ เรื่องการใส่ปุ๋ยบาง บางคนเดี๋ยวถามอีก
ครับ
โคกเดียวกัน สามต้นเขาต้องใส่สาม คูณสามบ่ สมมติว่าต้นนี้ สามกรัม
ครับ
ต้นนั่นสามกรัมต้นนี้สามกรัม
เป็นเก้า
สรุปแล้วเป็นเก้า
คันอยู่คันอยู่รวมกันจั่งซี้สิใส่จั่งใดบัด
ซึ่ง ในความคิดผมนะ ถ้าเกิดในความรักความเป็นจริงเนี่ยคือมันต้องเก้ากรัม
ครับ
เก้าถึงสิบกรัม
ครับ
มันยังสีเหมาะสมกับสามต้นมันอยู่
ครับผม
อย่าลืมว่าหากมันประสานกันอยู่ หากมันประสานกันอยู่เข้าไปวานในปุ๋ยเก้ากรัมในในในปริมาณเก้ากรัมในโคกเดียวนี่ ความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
เกิดขึ้นแน่นอนแล้วซึ่งบ่เป็นผลดี ผมแนะนำว่าปลูกหลายต้นแบบนี้ใส่หน่อยแต่ใส่ดู
อ๋อ
ใส่หน่อยแต่ใส่ดู
เอ้า มันก็ดีตั่วซั้น
ก็ดีครับ
ปลูกหลายหลายใส่ปุ๋ยส่ำกัน
โอ้ยค่าปลูกสิบต้นจะบ่ได้ใส่สองมือเทื่อหนึ่งไว้ แม่นบ่
<laughs> เอ้า มันก็ดีเดะล่ะ <laughs> มันได้หลายหน่วยแหม
โอ้ เอาโอเคครับผม
ครับ
ก็พอสมควรแล้วเนาะพี่เนาะยอดเอียงกัน
ครับครับ
มาเต็มที่แล้วล่ะถือว่าผ่านแล้ว
โอเคโอเค
ผ่านแล้ว เดี๋ยวถ้าเห็นได้ใบทั้งขางออกมาเขาก็ไม่ทำการบอกยอดอีก step หนึ่ง
ครับ ครับผม
บอกยอดอีก step หนึ่งดึงส่งพุ่มสามต้นเนี่ยมันซ้ำกันแต่งกิ่งสามต้นเนี่ยมันซ้ำกัน
ครับ
เพราะว่าเขาจะเอาสามต้นทั้งเบิดเนี่ยเฮ็ดผลผลิตในในโคกเดียว
ครับผม
เขาจะไม่ได้เลือกต้นใดต้นงามต้นบ่งามเขาจะดึงทุกต้นให้มันงามซ้ำกัน
โอ้ คือสุดยอดแท้วะ
บ่เป็นหยังซ่ากะยามันพี่
ครับผม
เขาเฮ็ดได้เขาเฮ็ดได้เฮ็ดได้ มันอยู่ที่การจัดการนะพี่
ครับ
อาจจะซ่าแน่ ซ่าแน่แต่ว่าก็คือว่าเฮ็ดทุเรียนใจร้อนบ่ได้ ต้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจร้อนเมื่อใดนี่ก็คือ
ครับ
มันไล่เลยพี่
ครับ
ขออนุญาตใส่คำนี้ครับ
ครับ บรรลัยเลยติ
มันไล่เลยครับ
<laughs>
ใจร้อนเมื่อใดนี่
ก็คือว่า คลิปนี้ใส่แต่ปุ๋ยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับอาจจะมีการฉีดทั้งใบเดียวทาแดด ลบอีกจักน้อยนึงตอนนี้แดดฮ้อนพี่แดดฮ้อนเพราะว่า
ครับผม
หนาใบ
ครับ
มันปิดอยู่
เดี๋ยวมีผลแม่นบ่ครับ
ครับหนาใบมันปิดอยู่ปากใบมันยังบ่ ยัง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 บ่รับได้ว่าไงพี่ใบใบมันนอนนะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวทาให้อากาศมันเย็นขึ้น เย็นขึ้นสักน้อยนึงถ้าใบมันเริ่มกลางออกน้อยนึงนี่ก็ ยังมาเสริมปุ๋ยทั้งใบ
ครับผม
ปุ๋ยทั้งใบกระถาดร่องถาดเสริมธรรมดา
ครับ
บ่ยังบ่บ่มีหยังพิเศษครับตัวปุ๋ยทั้งใบบ่มีหยังพิเศษ
ครับผม ครับ
ถาดร่องถาดเสริมธรรมดาเลย
อันอันอันนี้อันนี้เสริมตัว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 ที่ใส่ที่แล้วนี่ เสริมอีกเหมือนเหมือนเก่าใช่ไหม
เหมือนเก่าตาตัวนี้
เออ
เจ้าของสวนครับผม
ยังเสริมเหมือนเก่า
ไม่ไม่ได้เอาปุ๋ยอื่นมาเปลี่ยนเลย
ตาไทย
ยังครับ
เออ
ยังไม่ถึงช่วง
แต่แต่พูดว่าถึงช่วงก็ไอ้ทางใบเอาเอาปุ๋ยทางใบใส่
ใช่ครับ
เออ
ปุ๋ยทั้งใบใส่
ไปขั้นตอนหนึ่ง
คุณตา
ไปขั้นตอนหนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับไปอีกขั้นตอนหนึ่ง
เออ เออพอพอขั้นตอนนี้เอาเอาเอากิ่งเอาใบซะก่อน
อ่าใช่ครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการฟื้นต้นยังไม่ถึงขั้นตอนในการเร่งการเจริญเติบโต
เออพื้นต้นเอาเอาพุ่มเอาทรง เอาทรงเอาพุ่มก่อน
ใช่ครับ
เออ พอพอมันมันได้ที่แล้วใบได้ที่ยอด
เราอยู่ในขั้นตอนการฟื้นต้น
ใกล้เคียงกันแล้วเราก็เราก็เร่งทางใบ
ใช่ เราค่อยเร่ง
เออเร่งทางใบ
เอามันใกล้เคียงกันถ้าเกิดเราจะไปเร่งตอนนี้ตาไอ้ต้นเนี้ยมันจะไม่ทันต้นนู้นจะไปก็ไปเลย
เออ เออใช่ใช่ใช่
ต้องเลี้ยงล่อล่อล่อให้เขาอยู่ในสภาพเดียวกัน
เออ
ในหลุมเนี้ย
ให้ให้มันให้ให้มันต้นเตี้ยนะมันชันกับต้นใหญ่
ใช่ ครับผมเพราะว่า
เอาไว้ใน ไว้ใส่ต้นใหญ่มากมันก็พุ่งพุ่งมากต้นเล็กก็ไม่ทันนะ
ใช่เพราะว่า ในการทำลูกตา น้ำหัวเดียวกันอยู่โคกเดียวกันการทำลูกต้องให้ได้ทำพร้อมกัน
เออ
สามต้นเนี้ยเราจะไปแยกทำต้นนี้มีดอกต้นนั้นมีดอกต้นนี้มีดอกไม่ได้
เออ
เรื่องการทำลูกเราต้องให้พร้อมกันเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ใน
เออนี่
ในโคกเดียวกัน
เออ
ใช่ครับ
ต้องมีให้มีพร้อมกัน จะมีมากมีน้อยแล้วแต่
เดี๋ยว ไอ้ตอนนั้นเขาว่ากันอีกทีหนึ่ง
<laughs> แล้วแต่สถานการณ์ของเขา
ครับตรงนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือคือว่ามีผัวมากก็ได้ลูกมาก
<laughs>
เป็นงั้นไป
<laughs> อ้าวใจไหมล่ะมีผัว
แสดง
อ้าว
มีเมียมันก็อย่างนั้นแล้วต้องมีลูกเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไป
ครับผม
ลุยต่อก่อน
ครับผมขอบคุณ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวจะไม่เสร็จ
มากครับน้องเนมกับ
ทุเรียนทุเรียนก็เหมือน
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อตาไทย
คนนั่นแหละ เออ
ครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามใหม่ครับผม
เออทุเรียนก็เหมือนกันนั่นแหละ
ครับสวัสดีครับ